สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมพาทำในเรื่องของระบบ Login เมื่อ Login สำเร็จแล้วให้ไปเปิดหน้าเว็บ ที่เราต้องการนะครับ ตามตัวอย่างของ คลิปที่แล้วนะครับ ลักษณะของการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราลงชื่อเข้าใช้ ใส่รหัสผ่าน ก็จะมี หน้าเว็บ อีกหน้าหนึ่งนะครับ ปรากฏขึ้นมานะครับ หลังจากที่ลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะพาทำ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ คือเมื่อ Login นะครับ กด Login แล้วปุ๊บใส่ username password กด Login ปั๊บ จะมาเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ จะเป็นหน้าเว็บแอป ซึ่งเราจะฝัง iframe ไว้ ในหน้า index นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเราแบ่ง section นะครับ เราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ มาที่ ตัวชีตของเรานะครับ ชีตเดิมของเรา แล้วก็มาที่ส่วนขยายครับ มาที่ Apps Script เมื่อเปิด Apps Script ขึ้นมานะครับ ในหน้ารหัส จี เอส เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ มาดูที่หน้า Index เราจะเพิ่มส่วนไหนเข้าไปบ้าง มันถึงจะเอา iframe เข้ามาใช้ได้นะครับ ส่วนที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปก็คือ มันจะต้องมี section หมายความว่าหน้านี้ ทั้งหมดเลยนะครับ จนถึง div สุดท้ายนี้นะครับ จะเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับ แล้วเราจะสร้างหน้าขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง เพื่อรองรับตัว iframe นะครับ ซึ่งเป็นเว็บแอป ของเราที่เราทำสำเร็จแล้ว deploy ออกมาเป็นนามสกุล .exec ยกตัวอย่าง ในคลิปนี้ผมจะใช้ ตัว data table ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นนามสกุล exec นะครับ แล้วเราจะเอาตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ exec ตัวนี้เอาไปทำเป็น iframe ใส่โค้ด iframe แล้วก็เอามาฝังไว้ตรงส่วนนี้นะครับ จะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวจะพาเริ่มทำเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องแบ่ง section ก่อนนะครับ แบ่ง section ให้มันก่อน ก็โดยการ เพิ่ม section เข้าไปนะครับ แท็กเปิด section นะครับ เราจะต้องกำหนด ไอ ดี ครับ ไอ ดี ก็เป็น ไอ ดี เท่ากับ เป็น เพจหนึ่งผมให้เป็นเพจหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิด คราวนี้เราจะมาปิด section ตรงส่วนนี้นะครับ ก็ slash section ปิด section แล้ว อันนี้คือเพจที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะทำเพจที่สอง เพื่อรองรับตัว iframe ของเรานะครับ ก็ section ไอ ดี เท่ากับ double quote นะครับ เพจของแล้วก็ปิด เมื่อเรามี section เปิดเราก็ต้องมี section ปิดนะครับ ปิด ส่วนที่เราจะเอามาใส่ เราจะเอามาใส่ตรงช่องนี้ครับนี่เคาะขึ้นมาอ่ะคราวนี้เราจะทำโค้ด iframe ยังไงนะครับ เราจะเขียนโค้ด iframe ยังไง ไม่ต้องเขียนนะครับ เราจะใช้เว็บนี้นะครับ ใช้เว็บนี้เลยนะครับ เว็บของโค้ดทุกอย่างนะครับ ก็เพียงแต่เอาลิงก์ iframe ไม่ใช่ลิงก์ exe นะครับ ขออภัยครับ ลิงก์ exe exec นะครับ ตัวที่เป็นเว็บแอปเนี่ยครับ เราก็คัดลอกมา จากนั้นก็มาที่โค้ดทุกอย่างนะครับ สร้าง iframe หน้าตาตามใจคุณ เราก็ใส่ ยู อาร์ แอล ของ iframe บอกว่าให้ใส่ ยู อาร์ แอล ของ iframe แล้วก็วางลงไป Ctrl C จากนี้มานะครับ แล้วก็ Ctrl V วางลงไป ถัดลงมาความกว้างครับ วิดความกว้างก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสูงเป็นพิกเซล ประมาณ ห้าร้อย ก็พอ จากนั้นตัวกรอบนะครับ เราไม่ต้องใช้เป็นไม่มี scroll bar มีหรือไม่ครับ มีหรือไม่มีเราใส่เป็นอัตโนมัติไว้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดสร้าง iframe นะครับ เราคัดลอกโค้ดนี้มานะครับ คลุมทั้งหมดแล้วก็ Ctrl C ทีนี้กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ กลับมาที่ตัวสคริปต์ของเรา เราก็มาวางตรงช่องนี้ ตรงที่เราสร้างตัว section ไว้แล้วนะครับ วางลงไปเลย ขอขึ้นมาให้มันสวยงามก็กด save ทีนี้มาดูก่อนว่ามันมาไหม ถ้ามันมาตัว iframe มันมาเนี่ย มันก็จะมาต่อท้ายด้านล่างนะครับ ของฟอร์มของเราของฟอร์มลงทะเบียนเรานี้นะครับ refresh ดูอ่าอันนี้มาแล้วนะครับ แสดงว่ามาแล้ว โค้ดทำงานแล้วใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องปิดหน้าที่สองไว้นะครับ ปิดหน้าที่สองก่อนที่มันจะโหลดขึ้นมานะครับ มันจะโหลดขึ้นมาครั้งแรกเลย เราจะต้องปิดไว้ก่อนนะครับ เราจะต้องหายไว้ ก็โดยการใช้โค้ด ใช้โค้ดตัวนี้นะครับ ก็เป็น Windows on Load ครับ ซึ่งท่านอาจารย์อภิวัตได้สอนไว้นะครับ ตรงนี้ คือเมื่อโหลดเว็บขึ้นมานะครับ ก็ให้มัน hide หน้าที่สองไว้เพจสองไว้นะครับ คือซ่อนไว้ก่อน แต่ก่อนที่เราจะใส่โค้ดตัวนี้ครับ เราต้องมี ตัวสคริปต์ jQuery ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้วางก่อน ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ เราก็ต้องมาวางตรงสคริปต์นะครับ Ctrl C Ctrl V วางลงไป เพื่อให้มัน hide นะครับ เพื่อให้มันปิดเพจสอง จากนั้นเราต้องเอาตัวสคริปต์ตัวนี้ครับ เอาไปใส่ด้วยนะครับ วางไว้ด้วย ไม่งั้นตัวตัวโค้ดที่เราเขียนเนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับ เรามาวางไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ประมาณบรรทัดที่สิบนะครับ ก็วางลงไป แล้วก็บันทึกนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูว่ามันจะหายไปไหมนะครับ หายอยู่ แต่ว่ามันจะมีเว็บหนึ่งครับ มันจะมีเว็บหนึ่งอยู่ ตอนโหลดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะต้องให้ใช้วิธีการนี้คือเราเพิ่มคลาสให้มัน เออไม่ใช่เพิ่มคลาสเพิ่มสไตล์ให้มันให้มัน display ก่อนเออ display none ก่อนนะครับ ก็เป็นสไตล์เท่ากับ display colon none เป็นแบบนี้ เพิ่มหลังจาก ไอ ดี page สองนะครับ สไตล์เท่ากับ double quote นะครับ ข้างใน double quote ก็จะเป็น display colon none นะครับ คือไม่ให้ทำให้มันไม่ให้มันทำงานครับ ลองดูสิโอเค ถ้าเราปิดตัวนี้ไปเลย ถ้าเราไม่ใช้โอเค เป็น display none นะครับ เดี๋ยวเราค่อยสั่งให้มันโชว์นะครับ ต่อไปก็เราจะต้องหลักการมันก็คือ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับ ตัวฟอร์มที่เพจเพจที่สองนี่จะต้องโชว์ แล้วเพจที่หนึ่งครับที่เรากำหนด section ไว้ แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่เป็นคำว่า ไอ ดี เพจหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้อง hide นะครับ มันจะต้องถูกซ่อนไป แล้วก็ตัวเพจสองนี่จะต้องโชว์ครับ ตัวที่เราจะใช้คือตัวนี้นะครับ เพจสองโชว์เพจหนึ่ง hide นะครับก็ copy ไป Ctrl C แล้วก็เอามาวางตรงส่วนที่มันเป็นคำสั่ง sign in ตัวนี้นะครับ เมื่อ sign in สำเร็จสำเร็จก็คือ success two success สอง แต่เดิมเราจะให้เป็น Windows Open ไป YouTube ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากเอาไว้ก็คอมเมนต์ไว้ไม่ให้มันทำงานครับก็ slash สองตัวหรือ control slash นะครับสองครั้ง จากนั้นเราก็มาวางนะครับ อ่าก็คือเพจสองโชว์เพจหนึ่ง hide นะครับ ลองดูซิหลังจากที่ลงชื่อเข้าใช้แล้ว เพจสองมันจะโชว์เพจหนึ่งจะ hide จริงไหมนะครับ ต้องลองทดสอบ เราก็ลองลงชื่อเข้าใช้ a at a com หนึ่งหนึ่งหนึ่งลงชื่อเข้าใช้นะครับมาแล้วตัวเพจสองก็จะมาแล้วตัวเพจหนึ่งก็จะถูกปิดไปนะครับ อันนี้ก็มันก็จะเหมือนกับว่าเราได้เข้าสู่ระบบแล้วไปอยู่อีกหน้าหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้ตัวเพจสองของเราที่เป็น iframe เนี่ย มันดูเต็มหน้าจอเกินไป เราจะทำยังไงให้จัดพื้นที่มันสวยๆกว่านี้นะครับ เราก็กลับมาที่สคริปต์ของเรา มาตรง ตรงเพจสองนี่แหละครับ ไม่ใช่ตรงตรง ไอ ดี เพจสองนี่ครับ ตรง section ที่สองนี้ก็เอา cursor วางไว้ต่อท้ายนี้ก็เคาะลงไป จากนั้นเราก็ต้องใส่ใส่ div ใส่ class container ให้มันนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในกล่องคอนเทนเนอร์มันจะได้บีบลงก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับนี่ไม่ใช่ อันนี้เป็น form container C O N T A I N E R ครับ เสร็จแล้วก็ปิด ทีนี้ก็ต้องมี div div ก็ต้องอยู่ตรงนี้ slash div คราวนี้มาดูว่ามันสวยงามหรือยัง a s a com อ่าเห็นไหมครับ สวยงามแล้ว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ